สวัสดีครับ อยู่กับผมนายซินกับเกม Epic War Thrones ครับผมคลิปนี้ครับเป็นคลิปเจาะลึกขุนพล ที่เราจะมาทำความรู้จักกับขุนพลในเกม Epic War Thrones นะครับที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับนวนิยายชื่อดังอย่างสามก๊กนั่นเองนะครับและวันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับตัวละครที่มีชื่อว่าไทสูจู้นะครับผมไทสูจู้ครับผมในนวนิยายเนี่ยครับถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งนะครับที่มีความเก่งกาจนะครับผมอยู่ในง่อก๊กนะครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าร่วมกับง่อก๊กเนี่ยนะครับเคยได้มีโอกาสประมือกับซุนเซ็กนะครับผมในเหตุการณ์ที่ไทสูจู้เนี่ยนะครับจะอาสานะครับ เจ้าเมืองเล่าอิ่วนะครับผมนะครับเล่าอิ่วเนี่ยนะครับเป็นเจ้าเมืองนะครับผมก็ ไทสูจู้เนี่ยนะครับเป็นเหมือน ลูกน้องเนาะนะครับผมอาสานะครับเข้าไปบุกนะครับเพื่อที่จะ วางแผนนะครับผมในการต่อสู้กับทัพของง่อก๊กนะครับผมนำโดยซุนเซ็กนั่นเองนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ประมือกับซุนเซ็กครับผมผลปรากฏว่าเสมอกันนะครับผมโดยที่ซุนเซ็กเนี่ยนะครับสามารถคว้าทวนของไทสูจู้มาได้และไทสูจู้เนี่ยนะครับก็คว้าหมวกของซุนเซ็กไว้ได้ก็ดูจากสถานการณ์ตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะบ่งบอกได้ถึง ความสามารถนะครับผมของไทสูจู้เลยก็ว่าได้นะครับผมรวมไปถึง มีความกตัญญูนะครับผม นะครับผมอย่าง ตัวของ เจ้าเมืองคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าขงหยงเนี่ยนะครับผมก็ได้ดูแลแม่ของไทสูจู้เป็นอย่างดีนะครับผมในวันที่เมืองของ เจ้าเมืองขงหยงเนี่ยนะครับผม ถูกล้อมนะครับโดย โจรพกผ้าเหลืองเนี่ยนะครับไทสูจู้ก็มาคนเดียวครับฝ่าโจรพกผ้าเหลืองเข้ามานะครับเพื่อจะมาดูแม่นะครับผมแล้ว ท่านขงหยงเนี่ยได้ขอให้ไทสูจู้ครับผมฝ่าออกไปอีกทีนึงนะครับเพื่อที่จะ ไปขอความ อนุเคราะห์ทหารนะครับจากเล่าปี่นะครับมาช่วยปราบนะครับทัพของ โจรพกผ้าเหลืองนั่นเองนะครับไทสูจู้ครับก็ฝ่าไปนะครับผมตามลำพังได้นะครับก็ถือว่ามีความเก่งกาจมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีความกตัญญูนะครับต่อผู้มีพระคุณนะครับผมอย่างมากด้วยเช่นกันนะครับผมเอาละครับเรามาดูคุณสมบัติของเขาในเกมกันนะฮะ เขามีป้ายคำสั่งอยู่ที่ป้าย7นะครับผมพลหมู่เป็นเพศม้าครับผมแล้วก็ค่า stat นะครับมีค่า strength กับ speed ค่อนข้างสูงครับผมดูแนวแล้วน่าจะเป็นสาย combo ครับผมที่เหลือมี defense INT เสน่ห์นี่อยู่กลางๆนะครับและ luck ค่อนข้างต่ำ นะครับผมเอาละครับเรามาดูที่ skill 1ครับผมไอ้ skill ขุนพลก่อนนะฮะ skill ขุนพลชื่อว่าขุนพลพุ่งปะทะครับผมเป็นเอฟเฟกต์พลังยุทธกลุ่ม buff นะครับ สร้าง damage พลังยุทธใส่ศัตรูในขอบเขต 120% นะครับและเสริมแม่นยำให้ตัวเองนะครับผมมองข้ามหลบหลีกต้านทานไคโลต่อเนื่อง 10 วินาทีนะครับผม skill เนี้ยนะครับทำให้ไทสูจู้ครับผมสามารถที่จะ โจมตีได้แม้ว่าศัตรูนะครับ ใช้ skill หลบหลีกหรือใช้ skill พวกค่ายโล่ต้านทานทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับก็จะไม่สนใจนะครับผม ตีได้นะครับทันทีนะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับผมเป็นตัวที่ชนะทางขงเบ้งนะครับ นะครับแล้วก็ชนะทางตัวซุนเกียนด้วยนะครับผมที่เพิ่มหลบอะไรพวกนี้นะครับผม ต่อไปครับ มาดูที่ skill 1กันบ้าง skill 1ครับเป็น skill ชื่อว่าคล่องรวดเร็วครับเป็น passive นะครับประเภท buff ควบคุมนะครับผมรายละเอียดเขาบอกว่าเพิ่มความเร็วโจมตีให้กับตัวเอง50แต้มมาถึงก็ ทำให้โจมตีเร็วขึ้นเลยนะฮะแล้วเมื่อเสริม skill combo ครับมีโอกาสนะครับสูงสุดที่ 70% นะครับเพิ่ม damage ครั้งนี้อีก 50% นะครับผมแล้วก็ปลดอาวุธเป้าหมายครับผมต่อเนื่อง10วินาที นะครับผมแล้วถ้าความเร็วโจมตีของตัวเองสูงกว่าเป้าหมายโอกาสเปิดเพิ่มอีก 30% นั่นหมายความว่าโอกาสคือ 100% กรณีที่ความเร็วโจมตีของเราสูงกว่าศัตรูนั่นเองนะครับผมแล้วก็เพิ่ม speed ตรงนี้ด้วยนั่นหมายความว่า skill combo ครับที่จะใส่ให้กับไทสูจู้ครับมีโอกาสที่จะสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก 50% ทุก skill นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือก skill ได้ตามชอบเลยนะครับผมเอาละถ้าเป็น skill 2กับ skill 3ครับ ด้วย skill 1เนี่ยนะครับมันเสริม skill combo เนาะเขาบอกว่า skill combo เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ skill ที่ใช้2กับ3เนี่ยนะครับก็ควรใช้ skill combo ครับเพื่อให้ combo กับ skill 1นั่นเอง นะครับผมแนะนำในนี้นะครับก็โดยส่วนตัวก็แนะนำบุกไร้หวัดหวั่นแน่นอนนะฮะ skill นี้ครับที่จะทำให้ศัตรูได้รับ damage พลังยุทธเพิ่มแลกจากกวนเป๋งนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับผมอีก skill หนึ่งครับผม skill ข่มร้อยนะครับผมก็แลกได้จากหัวหยง นะครับผม อันนี้ก็ใช้ได้นะครับผมอีก skill หนึ่งในนี้ไม่มีแนะนำนะครับแต่ผมจะแนะนำเองนะฮะ นี่ครับแลกจากจงป้าครับ skill ที่มีชื่อว่าทับเกาะนะครับ skill นี้จะเป็นการล้าง buff ศัตรู นะครับผมแล้วก็ สร้าง damage เพิ่มด้วยนะครับผมมันจะล้าง buff นะครับก่อนที่จะ ออก skill นี้นะครับผมออก skill ที่เป็นติดห้ามโจมตีปกตินะครับของตัวของไทซูจูนะครับผม skill เนี้ยนะครับผมที่มันจะติด buff ตรงนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยมันจะมีความ combo กันนิดนึงด้วยส่วนหนึ่งนะครับผมหากใช้ skill ของจงป้านะครับทับเกราะเนี่ยนะครับผมก็คือมันจะล้าง buff ก่อน นะครับผมเช่น ศัตรูเนี่ยนะครับ สมมุติตัวหนึ่งละกันนะครับผม ที่น่าจะพอเป็น คู่อริได้นะครับผมมันสามารถล้าง buff ได้นะก็คืออีกิม skill เนี้ยนะครับผมที่จะมีภูมิคุ้มกันปลดอาวุธตัวเองเนี่ยนะครับผมหาก นะครับหากใช้ skill นะครับผมที่เป็นทับเกราะเนาะนะครับมันจะล้าง buff ของอีกิมออกก่อนแล้วก็ทำให้ศัตรูติดใบต่อนั่นหมายความว่าอีกิมก็จะใช้ skill combo ไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะถูกปลดอาวุธเข้าไปนะครับผม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ skill นี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับไทสุจูเนี่ยนะครับผม นะครับเอาละต่อไป นะครับถ้าเป็น skill ระดับ S นะครับ skill ระดับ S ที่แนะนำนะครับผมก็อาทิเช่นนะครับ skill ของเข้าทู่นะครับผมที่จะลด defense ของศัตรูนะครับชื่อว่าจ้องจนศัตรูถอย นะครับผมหรือ skill ของเตียนอุยนะครับผม skill สละตนเพื่อใครนะครับสร้าง damage สูงมากนะครับ แล้วก็ อาจจะเป็น skill ของตังโต๊ะนะครับผมที่จะเพิ่มอัตรา heal นะครับผมหรือใส่ของ skill ของซุนซ่างก็ได้นะครับผมที่จะเพิ่มให้ศัตรูเนี่ยนะครับมีโอกาสปล่อยนิ่งเงียบนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะโดนทั้งนิ่งเงียบทั้ง นิ่งเงียบทั้ง อะไรอะ ผมจำชื่อ debuff ไม่ได้นะครับผมจะเรียกว่าห้ามจนห้ามตีปกตินะปลดอาวุธนะครับผมนิ่งเงียบกับปลดอาวุธนะครับผมจะโดนทั้งสอง สถานะควบคุมเลยทีเดียวนะครับตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมต่อไปเป็นเรื่องของการจัดทีมนะครับผมพันธนาการของไทสูจู้ไม่มี นะครับผมก็สามารถเลือกได้ตามชอบนะครับผมก็จะเลือกเป็น ง้อล้วนนะครับแบบนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้ นะครับผมแบบนี้ก็พอใช้ได้แต่ ก็ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผม นะครับแบบนี้ก็ได้หรือเป็นผสมนะครับผม อันนี้เป็นผสม3สีนะครับทัพนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมอันนี้จะให้ม้าเฉียวหลักหรือจะให้ไทสูจู้หลักก็ได้นะครับอันนี้ก็เลือกตามชอบนะครับแต่ว่าถ้าใส่เตียวเลี้ยวเนี่ยก็คง ไม่ให้ไทสูจู้เป็นหลักนะครับเพราะว่าเตียวเลี้ยวเนี่ยมี buff บารมีอยู่เสียงร้องที่ทำให้ ติดสถานะแม่นยำทุกตัวอยู่แล้วนะครับก็ฉะนั้นก็ไม่จำเป็นนะครับที่ต้องใช้ skill ที่เป็นขุนพลหลักเนาะนะครับผมก็สามารถที่จะจัดให้เป็นขุนพลรองได้นะครับผมแล้วก็ให้มาเฉียวเป็นขุนพลหลักนะครับก็ work นะครับผมแล้วก็ใส่ skill combo นะครับผมแล้วก็สำคัญมากๆนะครับจะต้องมี2 skill นี้นะครับผม1คือพลม้าสีเหลืองนะครับแลกจากม้าเฉียวนะครับที่จะทำให้เพิ่ม damage พลังยุทธ 40% ของขุนพลม้าทั้งหมดฝ่ายเราใน 30 วินาทีแรก นะครับผมก็ทำให้ตัวไทสูจู้เนี่ยนะครับมี damage ที่รุนแรงมากขึ้นด้วย นะครับรวมไปถึงอีก skill หนึ่งครับหากใช้ทัพ3สีเนาะก็ต้องมีครับ skill รวมวีรบุรุษนะครับผมแลกมาจากอ้วนเซียว skill นี้นะครับผมเมื่อขุนพลฝ่ายเรา3คนเป็นคนละค่ายกัน เพิ่มโอกาส critical นะครับผม และเทพยากรนะครับผมก็คือเป็นคลิกกายกับคลิกเวทนั่นแหละนะครับผม 25% ให้กับขุนพลหลักฝ่ายเรานะครับผมคือใส่ขุนพลรองก็ได้นะครับ แล้วก็ทำให้รองแม่ทัพถูก damage ลดลง 25% ตรงนี้ก็จะทำให้ ตัวขุนพลหลักนะครับผมมี damage ที่รุนแรงมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่า skill นี้ค่อนข้าง work นะครับผมหากจะจัดทัพ3สีนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมในเรื่องของการ วางจัดทัพจัดทีมนะครับให้กับไทซูจู้นะครับผม ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอจะเป็นเท่านี้ครับสวัสดีครับ